สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็คลิปนี้เราจะมาไกด์ Abyss ใหม่ประจำ patch 5.4 เป็นช่วงครึ่งหลังแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันจะคาบเกี่ยวไป patch 5.5 ด้วยในส่วนของ Abyss อันนี้ฮะ รอบนี้ผมบอกเลยว่า list รายการ monster ค่อนข้างตึงมากๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะปวดหัวมากๆ พอสมควร เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาไกด์กันฮะ เทคนิคในการผ่านแต่ละชั้นแต่ละห้อง สู้มอน สู้บอส แต่ละตัวรวมไปถึงการเลือกตัวการจัดทีมด้วย เล่นยังไงให้ผ่านได้ง่ายมากที่สุดเก็บดาวครบ 9 ดาวนั่นเองฮะ เช่นเคยเลยไม่ให้การเสียเวลาฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมไปเลยฮะสำหรับในส่วนอย่างแรกเลยนะฮะผมพามาดูกันที่ buff หรือว่าพรแห่งจันทราประจำรอบนี้กันฮะ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างอวยไปทางสายของตัวละครทุ่มลงโจมตีมากเพราะตัวละครใหม่เนี่ยอย่างตัวของ Varesa ใกล้จะมาแล้ว ก็จะ buff เป็นฮะเมื่อตัวละครทำการพุ่งลงโจมตีจากอากาศโดนศัตรูนะฮะตรงนี้มันจะมีการปล่อยคลื่นกระแทก สร้างเป็น damage จริง เป็น damage กายภาพนะฮะใส่ตัวศัตรูณตรงนั้นเองแล้วก็เป็น damage AOE แบบเล็กๆด้วย เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวละครสายกระโดดทุ่มจะพวกกามิ่ง พวกเซียว หรือว่าใครที่มีป้านก แล้วก็เล่นเป็นทีมกระโดดทุ่มเนี่ยตรงนี้ก็จะได้ใช้ ส่วนใครที่ไม่ได้ใช้ผมมองว่าไม่ได้ซีเรียสรอบนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ก็สามารถผ่านได้แน่นอนนะฮะสำหรับต่อไปนะฮะเราจะมาเริ่มไกด์ Abyss ที่รีใหม่แต่ละชั้นแต่ละห้องกันแล้ว เราเริ่มมาที่ชั้นที่ 11 ก่อน ชั้น 11 เนี่ยจะมี buff ในส่วนของโบนัสเสียหายไฟฟ้า 75% เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวละครจำพวก damage หรือว่า sup DPS ธาตุไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้งานได้เลย มันจะแรงแล้วก็ผ่านได้ค่อนข้างง่าย ส่วนใครที่มีก็ไม่ต้องซีเรียสฮะ list monster ของชั้น 11 ผมบอกเลยว่ารอบนี้ง่ายมาก คือง่ายกว่ารอบที่แล้วอีก รอบนี้เนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยฮะ เพื่อนๆแค่ใช้ damage แถม damage ก็ใช้ไม่ได้เยอะด้วย รอบนี้คือผ่านได้ง่ายมาก เดี๋ยวจะเป็นยังไงผมพาไปดูกันที่ 11 ห้องแรกข้างบนเลยฮะ ห้องแรกนะฮะด้านบนเลยตรงนี้เปิดมาถึงแล้ว เราเจอเจ้าฮีริชู 1 ตัวเป็นฮีริชูตัวใหญ่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ผมมองว่าค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว คือไม่จำเป็นต้องปลดโล่มันก็ได้ แค่เอา damage อัดมันเข้าไป พอมันตายแล้วเนี่ย ก็จะเกิดเป็นฮีริชูตัวใหญ่อีก 1 ตัว เป็นธาตุไฟฟ้า ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยฮะ ใช้ damage อัดมัน ตรงนี้ผมมองว่าห้องแรกเนี่ยค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว ใช้ทีมอะไร ใช้ธาตุอะไรก็ได้ เราไปดูกันที่ด้านล่างเนาะในส่วนด้านล่างนะฮะ ถ้าเกิดว่าเปิดมาถึงแล้ว เราจะเจ้า monster เป็นแก๊งซามูไร 3 ตัว ตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว มันยืนค่อนข้างชิดกัน เราจะแพ็กมอนได้ค่อนข้างง่าย พอจบ wave แรกแล้วเนี่ย wave ที่ 2 จะเป็นซามูไรม่วงกับแดง 2 ตัว ตรงนี้ก็ข้อควรระวังเดียวเลย เราพยายามฆ่ามันให้ได้พร้อมกัน มันจะไม่เพิ่มเลือดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็ส สบายๆฮะแล้วก็ถัดไปจะเป็นแก๊งตัวของฟาทุยกับกลุ่มเอลไมตรงนี้เนี่ยผมให้โฟกัสตีตัวของเจ๊กระจกก็คือตีตัวกลางเอาไว้เดี๋ยวอีก2ตัวเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาเราเป็นการแพ็กมอนโดยอัตโนมัติอยู่แล้วซึ่งห้องนี้เนี่ยผมมองว่าเรื่องของ damage ก็ใช้ไม่ค่อยเยอะฮะแล้วก็เวลาในห้องเนี่ยเรามีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่ายไม่ได้ซีเรียสเลยฮะเพื่อนๆใช้ตัวไหนก็ได้ทีมไหนก็ได้ผมมองว่าชิลๆเลยเนาะแล้วก็ต่อไปนะฮะจะเป็น 11 ห้องที่ 2 ครึ่งด้านบนกันบ้างบอกแล้วว่าค่อนข้างง่ายเลยเป็น monster 2 ตัว 2 wave wave ละ1ตัวฮะเปิดมาถึงฮะก็จะเป็น monster 1ตัวแล้วก็พอฆ่าเสร็จแล้วเป็น monster อีก1ตัว monster 2ตัวนี้ไม่ได้มีต้านทานอะไรเยอะแยะหรือว่าจุกจิกหรือว่าทำเงื่อนไขอะไรพิเศษเลยเพื่อนๆสามารถอัด damage จบห้องนี้ได้ไวๆได้เลยเนาะแล้วก็ต่อไปในส่วนของทางครึ่งด้านล่างเนาะเปิดมาถึงแล้วเราเจอเจ้าแก๊งคน3คนตรงนี้ นี้ผมมองว่าเราจะโฟกัสตัวละครตัวไหนก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่วิ่งตีเข้าหาเราแล้วอย่างผมเนี่ยก็จะโฟกัสที่ตัวสีเขียวก็คือตัวกลางนะฮะแล้วก็อีก 2-3 ตัวเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครรวบก็ได้ monster ก็ค่อนข้างบางนะฮะพอเราฆ่าเสร็จแล้ว3ตัวนี้มันจะเป็น wave 2 wave 2เนี่ยจะเป็นแก๊งฟาทุย2ตัวตรงนี้เนี่ยผมให้โฟกัสไปที่ตัวละครธาตุลมที่ตัวมันออกสีเขียวๆหน่อยฮะตรงนี้เนี่ยมันจะไม่พุ่งเข้าหาเราแต่ว่าอีกตัวนึงเป็นธาตุน้ำแข็งในที่ใช้ดาบเนี่ยมันจะพุ่งเข้าหาเราอยู่แล้วแล้วก็โฟกัสตัวเขียวธาตุลมเอาไว้มันจะเป็นการแพ็คบอลได้ง่ายๆประมาณนี้เท่านี้ห้องนี้เนี่ยก็จบได้สบายๆแล้วนะฮะเพื่อนไม่ต้องรีบก็ได้เขาก็เก็บพลังงานก็ได้เพราะว่าห้องนี้ให้เวลามาค่อนข้างเยอะเลยเนาะ และก็ต่อไปนะฮะห้องสุดท้าย 11 3 ครึ่งด้านบนห้องนี้ก็ลิงอีกแล้วเปิดมาเป็นลูนกาด2ตัวคือมาตัวละ1 wave นะฮะเรียกได้ว่าง่ายมากๆตรงนี้เพื่อนๆก็ใช้ธาตุอะไรทีมอะไรก็ได้ผมมองว่าห้องบนเนี่ยเหมือนเป็นห้อง skip ประมาณสัก30วิก็น่าจบกันได้หมดแล้วนะฮะแล้วก็ถัดมานะฮะทางด้านล่างตรงนี้เราเจอกับ monster ที่มี mechanic แล้วนะฮะมันจะเป็นมอนแท่นขุดเจาะอยู่ตรงนี้มันจะไม่แว้นไปไหนนะฮะเราเนี่ยจำเป็นต้องทำการเบรกโล่ที่เป็นธาตุหินก่อนวิธีการเบรกโล่เนี่ยคือเยอะมากๆเพื่อใช้ตัวละครดาบใหญ่ในการตีก็ได้หรือว่าใช้ตัวละครพวกอาวุธประชิดในการกระโดดทุ่มก็ได้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ให้เรากระโดดสูงได้อยู่แล้วนะหรือว่าใช้เป็น combo overload อันนี้ก็ได้หรือใครมีตัวละครธาตุหินใช้จงหลี anti จงหลีหรือว่าตัวละครธาตุหินอื่นๆเนี่ยก็สามารถเบรกโล่ได้อันนี้คือค่อนข้างง่ายอยู่แล้วฮะหลายวิธีเลยพอเราเบรกโล่มันเนี่ยต้านทานมันจะลดลงเราจะเริ่มตีมันเข้าค่อนข้างเยอะแล้วนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยตีมันไปเรื่อยๆพอมันเปิดโล่ใหม่แล้วก็เบรกโล่ใหม่วนไปประมาณนี้ถ้าห้องบนเนี่ยเราทำมาเร็วซึ่งห้องบนเนี่ยค่อนข้างง่ายอยู่แล้วก็มักจะเร็วอยู่แล้วห้องล่างจึงเวลาเนี่ยค่อนข้างเหลือเยอะๆไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนะฮะชั้น 11 ผมมองว่าค่อนข้างง่ายคือไม่ได้พิเศษเลยใช้ธาตุอะไรก็ได้ทีมไหนก็ได้เราต้องไปดูกันที่ชั้น 12 เนาะ สำหรับตอนนี้นะฮะเราก็มาถึง Abyss ชั้นที่ 12 แล้วบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็ปั่นป่วนแถมมีเงื่อนไขด้วยพอสมควรเลยนะฮะเรามาดูกันที่ buff ก่อน buff เนี่ยมันจะแยกชั้นกันชั้นครึ่งแรกเนี่ยมันจะเป็นการ buff ฮะความเสียหายธาตุน้ำที่เกิดจาก skill ธาตุเท่านั้นเนาะเพิ่มขึ้น 75% เหลือคือมัน buff ไปที่ตัวของน้อง Furina นั่นเองใครที่มีก็สามารถใช้งานได้เลยข้างบนเนี่ยตัวธาตุน้ำค่อนข้างเก่งด้วยแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวละครไฟฟ้าเป็นหลักเนาะแล้วก็มันจะมี buff ฮะ damage การพุ่งลงจากอากาศเพิ่มขึ้น 75% ก็จะพวกตัวละครเซียวกามิ่งหรือจะรอ Varesa ก็ได้หรือว่าใดๆก็ตามที่มันเป็น damage กระโดดทุ่มใช้ปนก buff อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ buff ตรงนี้เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันใครที่มีตัวละคร buff ตรงแนะนำว่าให้ใช้เพราะว่า damage จะแรงมากๆฮะ monster เนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนตั้งแต่ชั้นแรกไปจนถึงชั้นสุดท้ายเลยเดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรในการเล่นบ้างเราไปดูกันเลยฮะในส่วนชั้น 12 ห้องแรกด้านบนนะฮะเปิดมาถึงแล้วเราจะกับ monster เป็นมอนเดียว1ตัวมอนตัวนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยเราพยายามเบรกมันแล้วก็โจมตีมันให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครฟอร์เทนใช้พลังงานสสารวิญญาณตรงนี้เนี่ย mechanic ตรงนี้เนี่ยมันจะเบรกล้มเลยตามภาพตรงนี้ฮะพอเราฆ่าไปแล้วเสร็จแล้วมันจะเป็นแก๊งเลกเตอร์2ตัวโชคดีนะฮะมันยืนค่อนข้างใกล้กันใครที่พอมีตัวร่วมหรือว่าตัวละครบางตัวที่มันสามารถดันเข้าหากันได้เชียร์ว่าให้ดันชิดกันเลยมันจะเป็นการแพ็กมอนฮะแล้วก็ตรงนี้อย่าไปยืนตรงกลางนะฮะให้ยืนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเวลามอนมันล้มเนี่ยมันจะล้มเข้าไปหากันแล้วมันจะยืนใกล้กันมากตรงนี้เนี่ยใครที่มีตัวละครจะพวกธาตุลมฮะสามารถใช้การกระจายธาตุให้มันกระจายธาตุฮะโล่ไฟฟ้ากับโล่ไฟเนี่ยโดนกันเองได้ช่วยในการเบรกโล่ได้ค่อนข้างไวฮะโดยเฉพาะตัวของเลกเตอร์ธาตุไฟฟ้ามันจะโดนกระจายตัวของธาตุไฟค่อนข้างแรงมากก็จะเบรกได้ค่อนข้างไวส่วนตัวไฟเนี่ยเราใช้ตัวละครธาตุน้ำจำเป็นต้องใส่ไปอยู่แล้วห้องสุดท้ายต้องใช้นะฮะมันจึงเบรกได้ค่อนข้างไวเนาะแต่ก็เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวของวายอฟธาตุไฟตรงนี้ซึ่ง mechanic ก็จะเหมือนเดิมเลยมันจะทำการดูดพลังงานใครที่มีพลังงานอยู่ก็รีบจ่ายค่าพลังงานก่อนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเบรกเกาะธาตุสีขาวมาทันมันก็จะคืนพลังงานเราถ้าเกิดใครเบรกไม่ทันมันจะขึ้นเป็นโล่ไฟตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงฮะเราสามารถใช้ธาตุน้ำปลดโล่ซ้ำได้อีกทีเหมือนกันแต่เชียร์ว่าพยายามปลดโล่ให้ทันจะได้พลังงานแล้วก็รีบปิดมอนให้ไวเพราะว่าข้างล่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างถ่วงเวลาเหมือนกันเนาะและก็ต่อไปนะฮะมาดูกันที่ Abyss ข้างล่างกันบ้างครึ่งล่างเนี่ยมันจะมี monster 1ตัวมาถ่วงเวลาเราตรงนี้เนี่ยผมแนะนำฮะมันจะเรียกตัวของลูกน้องหรือว่า summon เนาะใครที่ damage ยังไม่เยอะเชียร์ว่าให้โฟกัสตัวของลูกน้องก่อนพอลูกน้อง summon มันตายเจ้าของเนี่ยมันจะบางมากๆแล้วก็ตีมันเข้าได้ค่อนข้างไวฮะเสร็จแล้วมันจะโผล่มาเป็นตัวของไก่เขียวไก่เขียวตรงนี้เนี่ยเพื่อนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วฮะไม่มีอะไรฮะนอกจากเป็นกระสอบไก่ อีกแล้วนะฮะให้เรานวด ตรงนี้นะใครที่มีปัญหากับการสู้แนะนำว่าตัวละครธาตุไฟฟ้า มันจะมีเกจด้านบนเนาะที่เราเนี่ยสะสมเกจจนมันเต็มหลอดเมื่อไหร่ ตัวของไก่ฮะมันจะมีการคลั่งแล้วก็ stun นอนให้เรายิงฟรีๆตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ หรือว่าใครเนี่ยไม่ได้ซีเรียสจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ขอแค่ไม่ใช่ธาตุไม้ไก่เนี่ยจะมีต้านทานธาตุไม้พอสมควร ใครที่เป็น damage ไม้พยายามหลีกเลี่ยง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้แรงจริงๆเนาะ แล้วก็ถัดไปนะฮะมาดูกันที่ Abyss 12 ห้องที่ 2 ครึ่งแรกกันบ้าง ผมว่าห้อง 2 เนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างง่ายนะ เรื่องของธาตุเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้มากมายเลยด้านบนนะฮะตรงนี้เราใช้ธาตุอะไรก็ได้ในการสู้ เพราะว่ามันจะเป็นมอนที่เป็น rune ทั้งหมดเลย wave แรกเนี่ยมันจะมี rune ลูกน้อง 1 ตัวไม่มีอะไรฮะเก็บให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ wave ที่ 2 เป็น rune guard ก็เหมือนเดิมเลยเก็บให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ คือมันเอามอนมาคั่นเพื่อตัด ulti เราเพื่อถ่วงเวลาเราด้วยนะฮะ แล้วก็3เนี่ย wave ที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของบอส บอสก็จะเป็นบอสลูกบาศก์ rune นั่นแหละฮะ ตรงนี้ก็สู้แบบเดิมเลย เมื่อเราฮะตีไปเรื่อยจนถึงครึ่งหลอดหรือว่าผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันจะทำการล็อก cap เลือด แล้วก็เรียกลูกน้องมา 4 มุม ให้เราโฟกัสลูกน้องเฉพาะที่ลูกน้องจำเป็นเท่านั้น มันจะมีเรืองแสงวงๆอยู่ตรงนี้ ให้เราฮะวิ่งเข้าไปแล้วก็ตีตัวนั้น ถ้าเกิดว่าใครโชคดีเป็นสามเหลี่ยมแบบผมเนี่ยให้วิ่งไปด้านหน้า แล้วรอมัน dash ถอยหลังไปก่อน มันจะเป็นการแพ็กมอนอยู่ใกล้บอสเลยตรงนี้ แล้วก็เก็บลูกน้องแล้วตีบอสต่อยเลย บอสจะล้ม stun จะโดน damage ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วผมเชียร์ว่าห้องนี้เนี่ยควรจะใช้เวลาราวๆสักนาทีครึ่ง หรือไม่ก็ไม่เกิน 2 นาที ห้องล่างนาทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครแรงๆ ก็น่าจะพอแบกได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปทางด้านล่างนะฮะ เราเจอเป็นบอสสามเหลี่ยมโดริโทส ตรงนี้ผมเชียร์ว่าเราควรพกตัวละครธาตุไฟฟ้ามา เพราะว่ามันสามารถ stun ตัวของบอสได้ ใครที่เล่นฮะเป็นตัวของไฟฟ้าแล้วก็ไม้เนี่ย ตอนที่บอสหายตัว เราสามารถแปะไม้แล้วก็แปะไฟฟ้าทำมอน stun ล้มไปเลย ไม่ต้องตีเสานะฮะ ตรงนี้ก็จะมี trick เล็กน้อยสำหรับใครที่หามันตอนหายตัวไม่เจอ ถ้าเกิดว่าก่อนมันหายตัวหันหน้าไปทางไหน เวลามันหายตัวไปแล้วเนี่ย มันจะหายตัวไปทางด้านนั้น เราก็สามารถกลับหลังหันไปหามันได้เลย ถ้าเกิดใครเล่นเป็นไม้บวกไฟฟ้าจะตันมันตอนหายตัวเลย แต่ถ้าเกิดใครเล่นเป็นทีมแบบผมฮะมีแค่ตัวของไฟฟ้าได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ให้เราทำการเบรกตัวของเสาก่อนตอนที่มันหายตัว พอเราเบรกได้แล้ว มันจะมีแท่นสีเขียวขึ้นมา ให้เราฮะแปะธาตุไฟฟ้าเข้าไปในแท่นนั้น บอสก็ได้ติด stun ลงมานอนให้เราโจมตีประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พกธาตุไฟฟ้าไปถามว่าผ่านได้ไหมก็ผ่านได้ฮะตามภาพเลย เราจะเล่นเป็นอัด damage เพื่อเนี่ยมั่นใจในทีมไหน ทีมไหนคิดว่าแรงสุดก็สามารถเล่นได้ เพียงแต่ว่ามันจะเสียเวลาตอนที่บอสหายตัวเนี่ย พอเราตีเสาแตกแล้ว เราจะตันไม่ได้เราต้องยืนรอสักแป๊บหนึ่งแล้วบอสค่อยโผล่ออกมา แต่ใครมั่นใจแรงพอล้มเดียวเอามอนอยู่ เวลาเหลือจากด้านบนเนี่ยอะไรแบบนี้ ผมมองว่าก็สามารถใช้งานทีมอื่นๆ แล้วก็ผ่านได้เช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่าใช้ไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้ากับไม้ก็จะง่ายกว่านั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ Abyss ห้องสุดท้าย 12 3 ด้านบน บอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ยากที่สุดแล้ว ผมมองว่า monster เนี่ยค่อนข้างเยอะหลาย wave แล้วก็เลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วย wave แรกฮะจะเป็น monster กลุ่มเอราไมตรงนี้ไม่มีอะไรพิเศษเลย ผมแนะนำว่าให้โฟกัสไปที่ตัวฝั่งซ้ายก็คือตัวผู้หญิงก่อน แล้วก็ตัวผู้ชายเนี่ยมันจะพุ่งหาเราค่อนข้างบ่อยอยู่แล้ว ก็จะเป็นการแพ็กมอนไปในตัวนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นมอนไฟเป็นโกเลมไฟก่อน ตรงนี้ผมเชียร์ว่าเหมือนเดิมฮะให้พกตัวธาตุน้ำมาตั้งแต่ห้องแรกแล้ว เราจะได้ค่อนข้างง่ายเนาะตรงนี้ก็จะใช้เป็นตัวน้ำท่าเดียวก็ได้ หรือว่าใช้เป็นตัวน้ำ2ตัวก็ได้ โกเลมไฟเนี่ยมันติดไฟตลอด มันก็จะโดนระเหยค่อนข้างบ่อยเลยเนาะพอเราจัดการเสร็จแล้วมันจะเป็นปูไฟ ตรงนี้เราทำ mechanic ฮะในการปลดโล่ธาตุไฟด้วย ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยปูมันจะอึดมากๆไม่แนะนำให้ใช้ตัวละคร damage DPS เนี่ยเป็นธาตุไฟ เพราะว่าปูเนี่ยถึงแม้ว่าโล่ไฟจะไม่มีแล้ว แต่ว่าตัวมันเนี่ยก็จะมีต้านไฟด้วย ก็จะตีเข้าน้อย ผมเชียร์ว่าให้ใช้ damage หลักเป็นธาตุน้ำจะค่อนข้างเร็วและค่อนข้างง่ายที่สุดฮะ ตัวผสมธาตุก็แล้วแต่เพื่อนเลย จะเป็นตัวละครอะไรก็ได้ธาตุลมลดต้านทานหรือว่าธาตุไฟฟ้าแบบที่ผมเล่นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ เชียร์ว่าด้านบนเนี่ยตัวธาตุน้ำถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะทีนี้ต่อไปฮะเรามาดูกันที่ด้านล่าง ด้านล่างนี่แหละฮะคือตัวปัญหาของเรา คือด้านบนเนี่ยมันสู้ไม่ค่อยยาก เราแค่พกตัวธาตุน้ำมาอัด damage ไปมันสู้ได้ค่อนข้างง่าย ปัญหาจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ทางด้านล่าง คือด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นบอสกลไกอัตโนมัติตรงนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันโหดมากๆ คือเรื่องของ damage ก่อนฮะบอสตัวนี้ให้ระวังไว้ด้วย damage หรือค่าโจมตีมันค่อนข้างรุนแรงพอสมควร แล้วก็โจมตีเป็นธาตุไฟฟ้าด้วย ใครที่ใช้เบนโนเมเน็ตก็ระวังโดน overload ฮะจะโดนค่อนข้างรุนแรงด้วย ซึ่งตรงนี้บอสเนี่ยมันจะมีต้านทานอยู่แล้วค่อนข้างอึดนะฮะวิธีการทำให้มันไม่อึดเนี่ยก็คือเราต้องทำการเบรกมันตอนมันเรียกแท่นเสา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเกจหลอดด้านบนอยู่นะฮะใครที่ใช้ตัวละครของเมืองเนตแลนด์มีการใช้ข้าววิญญาณราตรีอยู่อะไรแบบนี้ลดเรื่อยๆนะฮะมันก็จะมีการเก็บตัวของเกจเพราะเกจเต็มเนี่ยมันจะใช้ท่านั้นให้เรา stun ได้ไวขึ้น ส่วนใครที่ทีม overload แบบผมหรือว่าทีมอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้มีตัวแน่นๆไม่ได้มีค่าวิญญาณราตรีที่ลดลงตรงนี้ มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งและเข้าไปสู่โหมดนั้น ระหว่างเนี่ยเราตีเบากว่าปกตินิดนึงฮะก็ต้องใช้ buff ช่วยใช้ลดต้านทานช่วยถึงจะพอตีมันเข้าเนาะสังเกตว่าผมตีเนี่ยแทบไม่เข้าเลยมันค่อนข้างอึดพอสมควรแล้วก็ damage มันถือว่าค่อนข้างแรงด้วยนะฮะในส่วนตรงนี้ฮะเมื่อเราตีไปสักพักหนึ่งตรงนี้บอสจะใช้ท่าพิเศษก็คือมันจะทำการเรียกแท่นเสา2แท่นขึ้นมาตรงนี้ เราจะเป็นต้องปีนขึ้นไปเพื่อทำการโจมตีแท่นข้างบน ซึ่งตรงนี้มันจะปีนธรรมดาไม่ได้ เราต้องใช้ตัวละครที่มีความสามารถในการโดดสูงฮะ อย่างเช่นโอรอนซีดาลีหรือว่าตัวละครที่โดดได้สูงอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกเซียวอะไรแบบนี้ที่ใช้ท่าไม้ตายแบบนี้ หรือว่าใช้ในการปีนเสาฮะ ปีนลิฟต์อัลเบโด ปีนเสา หรือพวกตัวละครแน่นๆที่สามารถปีนกำแพงโฟซิตันตรงนี้ได้อยู่แล้ว ก็สามารถใช้งานได้ ก็คือต้องหาวิธีปีนขึ้นไปตีแท่งเสา2อันข้างบนให้เรียบร้อย บอสก็จะ stun ตอนบอสล้มนี่แหละฮะ เราตีมันเข้าค่อนข้างแรงกว่าปกติด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชียร์ว่าใครที่มี damage มีพลังงานก็เก็บไว้อัดบอสตอนนี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครพอจะมีตัวละคร damage หรือตัวละครอะไรก็ตามที่มีการใช้ค่าวิญญาณราตรีเรื่อยๆแบบนี้ อย่างเช่นฮะผมเอาทีมมาวิก้ามา มีการใช้ค่าวิญญาณราตรีเรื่อยๆ สังเกตที่หลอดบอสฮะ มันจะมีการเก็บเกจหลอดขาว พอหลอดมันเต็มเนี่ยมันจะใช้ตัวของท่าไม่ตายที่ปีนขึ้นเสาทันที เราจะตันมันได้ค่อนข้างไว ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ย มันจะรอนานมากกว่ามันจะท่านี้นะฮะ จึงเชียร์ว่าใครพอจะมีตัวละครนั้นเล่น ใช้ค่าวิญญาณราตรีก็ใส่เข้ามาในห้องนี้ก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็อย่าลืมหาตัวละครที่ปีนเสาได้ด้วย อย่างง่ายสุดก็ใครที่มีจงหลีเนาะ ก็กางโล่จงหลีปีนเสารอเลยก็ได้ แล้วก็กระโดดขึ้นไปประมาณนี้ก็จะผ่านได้นะฮะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ฮะเผื่อใครสงสัยผมรอมาให้เพิ่มเติมแล้ว ไอ้แท่งเสาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปยืนอยู่ข้างบนก่อนที่มันจะเรียกเนี่ย แล้วเวลามันเรียกเนี่ยมันจะดันตัวละครเราขึ้นไปไหม ผมรอนะฮะ มันไม่ดันขึ้นไป สุดท้ายเราต้องใช้ mechanic ในการปีนขึ้นไปอยู่ดีนะฮะ คือไม่สามารถไปยืนรอตรงจุดนั้นแล้วแท่งเสามันขึ้นมา แล้วตัวเราอยู่บนแท่งเสาฮะ มันไม่ได้ มันต้องปีนขึ้นไปเองนั่นเองเนาะ อันนี้คือไปลองเช็คมาแล้วนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ Abyss ใหม่ในรอบนี้เป็น 5.4 ครึ่งหลัง ซึ่งช่วงท้ายตรงนี้เนี่ยเราจะมาสรุปอีกหนึ่งครั้งฮะแต่ละชั้นแต่ละห้องเทคนิคอะไรสำคัญใช้ทีมอะไรดี เริ่มมาที่ชั้นที่ 11 เนาะ 11 ผมมองว่าเพื่อนเนี่ยใช้ทีมอะไรก็ได้ List Monster เนี่ยมันไม่ได้มีต้านทานหรือว่าใช้ mechanic อะไรไปไม่ใช่เลย เว้นแต่ว่าห้องสุดท้ายเนาะด้านล่างตรงนี้ เราจะเป็นต้องทำการเบรกเกาะมัน ซึ่งเราใช้ได้ค่อนข้างเยอะฮะ ตัวละครจะพวกอาวุธประชิด ดาบเล็ก ดาบใหญ่ หอกประมาณนี้ แล้วก็ใช้การกระโดดทุ่มเอา ซึ่งในห้องนี้เนี่ยมันกระโดดทุ่มได้อยู่แล้วฮะ สามารถผ่านได้หมดเลยชั้นที่ 11 เนาะ ใครมีไฟฟ้าก็จะแรงหน่อย เพราะว่าชั้นนี้ buff ไฟฟ้านั่นเองนะฮะ และก็ต่อไปนะฮะมาดูกันที่ Abyss ชั้นที่ 12 กันบ้าง บอกเลยว่ารอบนี้ค่อนข้างยากพอสมควรเลยฮะ เริ่มมาที่ห้องแรก ห้องแรกเนี่ยข้างบน ผมแนะนำว่าควรจะใช้ตัวละครธาตุน้ำสักตัวหนึ่งหรือว่า 2 ตัวก็ได้จะค่อนข้างดีฮะ เพราะว่าจะเบรกเกาะไฟห้องแรกได้ แล้วก็ห้องสุดท้ายจำเป็นต้องใช้ธาตุน้ำในการเบรกเกาะไฟอีกหนึ่งรอบด้วย เชียร์ว่าใส่ธาตุน้ำเข้าไปเลย แล้วก็ถัดมาด้านล่างผมมองว่าอะไรก็ได้ผ่านได้หมดเลยธาตุไม้ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ แต่ว่ามันก็จะเบาลงหน่อยใครที่พอทันก็เอาไปได้ห้อง 2 ก็ใส่ damage หลักไปธาตุไม้ได้หรือว่าเป็น sup ก็ได้ ผมมองว่าห้องนี้เนี่ยผ่านได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ห้อง2เนี่ยข้างบนค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย เป็นการตีอัด damage ใส่มอนทีละตัวทีละตัวเฉยๆ ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างฮะด้านล่างมันจะมอนหายตัวแนะนำว่าเราควรใส่ตัวธาตุไฟฟ้าไป1ตัวจะง่ายใครที่ได้เป็นทีมไม้บวกไฟฟ้าเนี่ยเรารอ stun ตอนบอสหายตัวได้เลยส่วนใครที่ไม่ได้ไฟฟ้าไปแล้วมั่นใจว่า damage แรงพอผ่านได้ไหมห้องนี้ผ่านได้เช่นเดียวกันฮะอันนี้ก็เลือกตัวละครตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยเนาะและก็ต่อไปห้องท้ายห้องนี้ผมมองว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างเป็นปัญหาฮะควรพกตัวละครน้ำไปสัก2ตัวฮะมันจะปลดโล่ได้ค่อนข้างไวยิ่งเป็น damage หลักยิ่งดีฮะอย่างเช่นจะพวก Furina จะพวกนิวเวเลตอะไรแบบนี้คู่กันเลยตรงนี้คือจบได้ค่อนข้างไวแน่นอนห้องล่างเนี่ยผมก็เชียร์ว่าให้พกตัวละครที่สามารถปีนเสาได้นะฮะอย่างเช่นเสาจงหลีแล้วเราก็ปีนก็ได้ตัวละครกระโดดสูงอะไรแบบนี้ก็พกไปตัวหนึ่งพอบอสเนี่ยเปิดท่าให้เรา stun ก็ปีนเสาขึ้นไป stun ประมาณนี้หรือใครเนี่ยใช้ตัวละครเมืองเน็ตแลนด์ที่มีการใช้ค่าวิญญาณราตรีเรื่อยๆตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะเพราะว่ามันทำให้บอสเข้าสู่ phase stun ในไวมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ Abyss ชั้น 11 และก็ชั้นที่ 12 เนาะในส่วน Abyss รอบนี้นะฮะส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างยากพอสมควรเลยเพราะว่าห้องสุดท้ายเนี่ยคือมันตึงมากไอ้ห้องแรกห้อง2เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพกธาตุไปเล่นตามเงื่อนไขเนี่ยผมมองว่าเราเก็บได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วปัญหาคือห้องสุดท้ายนี่แหละห้องซ้ายค่อนข้างยากเลยเพราะว่า wave เยอะเป็นบอสทั้งคู่ด้วยต้องใช้ธาตุน้ำในการเบรกเกาะด้วยต้องเบรกเกาะให้ไว damage ต้องถึงเพื่อปิดมอนให้ไวฮะเพื่อเอาเวลาเนี่ยไปเล่นห้องล่างเพราะว่าห้องล่างเนี่ยบอสค่อนข้างอึดต้องพกตัวละครที่สามารถปีนเสาได้ขึ้นไปหรือว่ากระโดดขึ้นไปถึงข้างบนเพื่อทำ mechanic ให้ได้ด้วยเพื่อมาเคลียร์ยังไงในส่วนของรอบนี้ยากหรือเปล่าใช้ทีมอะไรในการผ่านมีทีมอะไรหรือมีไกด์อะไรแนะนำเพิ่มเติมก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ร่างคลิปนี้เลยนะฮะสุดท้ายเช่นเคยเลยใครอยากจะเติมเกมไปเติมได้เลยผ่านทางร้าน Easy Card เติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนใครรอตัวละคร Varesa ตัวละครใหม่น้องเอนซาแบบนี้ก็สามารถไปเติมรอกันได้เลยฮะหรือว่าใครอยากได้รหัสดองโรก็จะมีร้านปากิติโลเอาไว้สุ่มกาชาเทสดวนมันทั้ง Genshin ลางดาว CC ก็คือมีครบเลยนะฮะลองไปชมกันได้แล้วก็สุดท้ายผมขอรบกวนเพื่อนอีกหนึ่งครั้งนะฮะฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย